สวัสดีครับ เรียนท่านคณาจารย์นะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆนายทหารนักเรียน หลักสูตร ขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงรุ่นที่ 2 ทุกท่านครับ วันนี้นะครับผมก็จะนำเสนอ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่ชื่อว่าการฝึกอาชีพ ตุ๊กตาชาววังครับ ซึ่ง ศูนย์ตุ๊กตาชาววังนะครับ ก็เป็น โครงการพระราชดำริของพระพันปีหลวงครับ เมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2519 ครับ ในหลวงรัชกาลที่ 9 และ สมเด็จพระพันปีเนี่ยนะครับ ก็ได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังจังหวัดอ่างทอง ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยจังหวัดอ่างทองเนี่ยครับ ก็จะมีปัญหาเรื่องของ น้ำท่วมนะครับ มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมครับ แล้วก็พระองค์ได้ทรงเล็งเห็นว่าจังหวัดอ่างทองเนี่ยเป็นจังหวัดที่มี ดินดี คือน้ำท่วมแล้วจะสร้างอาชีพได้อย่างไรครับ ก็เลยนำดินเนี่ยครับมาปั้นเป็นตุ๊กตา ซึ่งได้โปรดเกล้าให้ครูจาก สำนักพระราชวังนะครับมาสอนอาชีพให้กับชาวบ้าน อันนี้เป็นภาพที่เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปที่จังหวัดอ่างทองครับ ถ้าทุกท่านรับชมทางภาพด้านบนนะครับ ก็จะเห็นถึง ทรงมีพระราชอัธยาศัยที่ใกล้ชิดกับประชาชนนะครับ อันนี้ก็เป็นโปรดเกล้าให้ผู้ที่ฝึกหัดนะครับ เข้าเฝ้าถวายผลงานที่ได้ทำนะครับ แล้วก็ในช่วงแรกๆเนี่ยนะครับ ภาพที่ทุกท่านได้เห็นนะครับ ก็คือเป็น ตุ๊กตาชาววังที่จะสื่อออกมาถึงวิถีของเด็กไทยในสมัยก่อน จะเป็นพวกการละเล่นนะครับ หรือจะเป็นพวกวงดนตรีไทยอะไรประมาณนี้นะครับ ตอนหลังก็ ปรับรูปแบบให้ร่วมสมัยมากขึ้น จะเห็นรูปลักษณ์ของตัวตุ๊กตานะครับ ที่จะออกไปจากแบบเดิม หรือ จนพัฒนาให้เป็นรูปแบบที่ร่วมสมัยมากขึ้น และก็เป็นสินค้าส่งออกสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับประชากรได้เป็นอย่างดีนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ก็ยังมีคนเข้าไปศึกษาดูงานนะครับ ทั้งเป็นคนไทยและก็ชาวต่างชาตินะครับ และผลงานที่ทุกท่านได้เห็นนะครับ เป็นผลงานที่ส่งออกไปขายที่ต่างประเทศด้วยนะครับ การส่งออกไปขายต่างประเทศนะครับ นอกจากเราจะได้เงินตรากลับเข้ามาในประเทศแล้วเนี่ย มันยังเป็นการแสดงถึงวัฒนธรรมไทยที่ ไปสู่สายตาชาวโลกด้วยนะครับ และนั่นก็คือ โครงการพระราชดำริที่ได้น้อมนำมาให้กับทุกท่านได้รับชมนะครับ ซึ่งที่นี่นะครับเราเรียกว่าเป็น โครงการ ใน พระ ราชินยานุเคราะห์นะครับ นั่นก็หมายถึงเป็นพระอนุเคราะห์ในสมเด็จพระราชินีนะครับ เป็นการ สร้างคำใหม่ขึ้นมานะครับ รูปแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ผมจะขอนำเสนอจากที่พวกเราได้ไปศึกษาดูงานกันครับ สิ่งหนึ่งเลยที่ผมประทับใจมากๆนะครับ นั่นก็คือที่นี่ฮะ ศูนย์การเรียนรู้วิถีชีวิตและจิตวิญญาณชาวนาไทย ถามว่าเพราะอะไรครับ คือจริงๆทุกท่านทราบกันดีอยู่แล้วครับ ว่าที่นี่น้อมนำเอาเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาใช้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมอาจจะไม่พูดในเรื่องของประเด็นนี้ เมื่อ คุณนิทัศน์ ได้น้อมนำเอาหลักปรัชญานี้มาใช้แล้วนะครับ สามารถแก้วิกฤตให้กับครอบครัวของตัวเองได้ นั่นหมายความว่าทำให้กลับมายืนได้ในสังคมอย่างมั่นคง มั่งคั่ง และก็ยั่งยืนในปัจจุบัน สิ่งที่เขาทำก็คือในเรื่องของสัจจะกตัญญูและสำนึกรักบ้านเกิดครับ ทั้งสองข้อนี้ครับ เป็นมอตโต้ของ บรรหารศิลปอาชาครับ ผมได้ยินสองมอตโต้นี้มาตั้งแต่เด็กครับ สัจจะกตัญญู ขอเล่านิดนึงครับ บรรหารมา เจริญเติบโตที่จังหวัดสุพรรณ อธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุพรรณบุรี จะเข้าไปกรุงเทพ ไปได้ดีครับ กลับมาพัฒนาบ้านเกิดครับ นั่นคือ ตรงกับมอตโต้ของ ทหารอีกท่านหนึ่งที่พวกเราก็รู้จักเป็นอย่างดีครับ นั่นก็คือพลเอกเปรมติณสูลานนท์ครับ มอตโต้ว่า ตอบแทนคุณแผ่นดินครับ นี่จึงเป็นสิ่งที่มีความรู้สึกว่า พวกเราทุกคน การน้อมนำโครงการพระราชดำริต่างๆมาใช้ หรือปรัชญานี้มาใช้จนสร้างความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน เราก็กลับมาตอบแทนบุญคุณแผ่นดินครับ หรือตรงกับสิ่งหนึ่งที่เป็นหลักการทรงงานคือ คิดแบบเป้าใหญ่ครับ นั่นก็คือคิดแบบอะไรครับ ไม่ ทำแบบ คิดแบบแมคโครทำแบบไมโคร ก็คือกำหนดเป้าหมายใหญ่ แล้วก็เริ่มทำจากสิ่งที่เล็กๆ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป นั่นเองครับ สิ่งนี้ ก็ตรงกับที่ผมทำ และผมก็คิดว่าทุกท่านก็ทำกันอยู่แล้ว สิ่งที่ผมทำครับ นี่คือ สิ่งที่ผมได้น้อมนำ เอาหลักปรัชญาของพระองค์ท่านและก็โครงการพระราชดำริมาปรับใช้ ผมมีพื้นที่1ไร่ 2งานที่จังหวัดสุพรรณครับ ทางด้านซ้ายที่เห็นเขียวๆที่เป็นนานะไม่ใช่ของผมนะฮะ เราดูดีด้วยพื้นที่ของคนอื่นครับ แล้วก็อย่างที่เมื่อวานผมได้แนะนำไปแล้วว่าผมได้ทำเมลอนครับ เมลอนเป็นสิ่งที่ผมประทับใจมากครับ สิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจก็คือผมคิดอยู่เสมอว่า เมลอนลูกแรกของสวนผมผมจะเขียนลายว่าอะไร ผมก็นึกถึงพระองค์ท่านครับผมต้องการที่จะตอบแทน พระคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ผมจึงเขียนข้อความว่า 9 ทรงพระเจริญและทรงพระเจริญเลข9ภาพนี้เมื่อผมได้นำไปทูลเกล้าถวายพระพร นะครับ มีสำนักข่าวหลายสำนักมาสัมภาษณ์เพราะเหมือนกับเขาไม่เคยเห็นลวดลายเขาอาจจะเคยเห็นลวดลายบนผลเมลอนครับแต่เขาอาจจะไม่เคยได้เห็นลวดลายที่เป็นตามภาพ ครั้งที่สองผมต้องการที่จะทำอย่างนั้นในทุกๆฤดูกาลครับเพื่อนำผลผลิตของผมไปตอบแทนพระองค์ท่าน ในฤดูกาลที่สองผมเขียนว่า ด้วยรัก ภักดีจักรีวงศ์ทรงพระเจริญ แต่น่าเสียดายครับ ในฤดูกาลที่สองพระองค์ท่านสิ้นพระชนม์ไปเสียก่อน ในวันที่ผมดูข่าวในพระราชสำนักและก็ถ่ายทอดสดผมเห็นว่าพระพันปีหลวงได้โดยเสด็จในขบวนอัญเชิญพระบรมศพกลับพระบรมมหาราชวังด้วย ผมจึงได้นำเมลอนทั้ง3ลูกนี้ ไปถวายสมเด็จพระพันปี ครับ นอกจากนั้นแล้ว ผมยังได้เปิดสวนของผมเป็นศูนย์การเรียนรู้ของชุมชนในบางโอกาสผมได้จัดเป็นกิจกรรมศิลปะให้เด็กๆได้ไปซึมซับ อย่างน้อยเขาเดินไปเห็นต้นไม้เขาก็จะได้ถามว่านี่คืออะไร อย่างนี้เป็นต้นครับ และในชีวิตประจำวันครับ ผมทำหน้าที่สอน ผมก็ได้นำหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ ภาพนี้ครับ ผมให้นักเรียนลองหลับตาและแสดงท่าทาง ที่ต้องการสื่อถึงล้นเกล้ารัชกาลที่9ครับ ทุกท่านทราบดีว่าแต่ละภาพหมายถึงรัชกาลที่9อย่างไร เป็นภาพที่นักเรียนได้เห็นได้จำแล้วก็ถ่ายทอดออกมานักเรียนบางคนก็บอกว่าผมเห็นภาพที่พระเสโท กำลังจะหยดลงพื้นอยู่ที่ ปลายพระนาสิกอย่างนี้เป็นต้นหรือ ภาพที่ในหลวง ทรงกางแผนที่อยู่ตลอดเวลา นอกจากนั้นแล้วสิ่งที่ผมยังทำต่อไป ก็คือ นักเรียนเตรียมทหารหรือทหาร ต้องแข็งแกร่ง แต่ไม่แข็งกร้าว ต้องอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ และนี่คือสิ่งที่พวกเราทุกคน ก็สามารถที่จะช่วยกันทำช่วยกันรักษาโดยการทำหน้าที่ของเรา แต่ละคน ซึ่งสิ่งที่พวกเราทำแต่ละคนนั่นแหละครับมันคือการทำแบบไมโครแล้วภาพรวมของประเทศก็จะบริบูรณ์ต่อไปในอนาคต ขอบคุณครับ
9 นาที 48 วิครับ